คุณเอาเฮ้ยท็อกท็อกไม่เกี่ยว
โอเคก็อยู่กับทีมพอเต้เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็จะมาช่วยฝรั่งทำ achievement ให้เขาหน่อย
ครับผม
วันนี้ก็อยู่กับเบนนะดีเจบอลดีเจบรอนอนแคสแซ
มันเรียกลำบากมากก็ไม่ต้องเรียกนะ
วันนี้ใครเอ่ยอ่ะอ่ะยิงยิงอ่ะก็รู้จะทำ achievement นะ
อ๋ออีกบ้า
ใช่ปะทำปะ
เปล่าไม่ได้ทำ เอากูยืนให้ยิงไง ไอ้หัวตู้เซฟนี่ใช้ไอ้คุณหอใช้ปืนผม ที่เดิมเอาโอเคฮะกลับมาแปลงโฉมนะเราก็จะกลายเป็นทีมสีแดงฮะ
นะครับผม
โอ้
โอ้ยอย่าเผา ไอสัตว์
ไอตัวข้างหลังผมอะช่วยกูก่อนเออยิงยิงผมยิงผมเร็วๆนั่นแหละขอบคุณครับ กูจะได้จากไฮโดสักที
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตกเลือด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 โอเครอด
นี่แน่โอ้ยอีป้า
เขาเรียกว่าแผนซ้อนแผนครับ
อย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เขาก็ยิงกันใหญ่เลยดิ
มาสิมึง มาสิมึงโอ้โหปืนนี้แรงครับยิงนัดเดียวโห บั๊กด้วยครับ
โอ้เมื่อกี้หูฟังเป็นไรอยู่ดีเสียงแม่งหายไปเลยโทษที
โอ้ยโอเคนะตอนนี้ดีเจพองก็ขึ้น top ที่หนึ่งของเซิร์ฟแล้วนะ
ไหนวะ เฮ้ยทำไมสกอร์มันขึ้นเร็วจังวะ
ไม่รู้อะไรยิงชาวบ้านเขาไปทั่วหลอกชาวบ้านเขาด้วย
มีสาย spy อย่างงี้แหละ
ครับผม spy เขานิสัยดีครับเขาไม่ได้เหี้ยเหมือนใครบางคนครับ
อ๋อมึงกันนะทุย
อะไร นอนแน่จริงโผล่มาดิปรากฏตัวมาสิ
ปรากฏออกมาแล้วนานแล้วครับ No
โอ้กูจะตายแล้วบอกห้าม ไอ้บักห้าม
ยิงโดนด้านหลังเต็มๆเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย ตกที่สูงตายสุดเอ้ย
ควายอุ้ย โอ้โห
พอพอเลิกเลิกเลิก เลิกไอ้
อะไร
โถ่เอ้ย
ไม่ได้วันนี้ผมไม่ได้ยิงคุณฮอผมไม่ยอมเลิกแน่
โถ่ไอ้แซ่ด
วันนี้ดีเจพองเขาขอเกียนสักตาหนึ่งอะ รอบนี้พวกมึง
ควายกูไม่ติดไฟกากว่าโถควายควายกากกาก
คุณฮอเจอนี้คุณฮอเงือบแดกแน่ คุณฮอเล่นเป็นอะไรครับ
เจโม
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งฆ่าป้อมลูกรักผม อ้าวลูกรักกูฆ่าใคร ลูกรัก ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวมึงฆ่ากู
โอ้ยไอเชี่ยโดนเพื่อนมึงฆ่าแทน
ลูกรักกูอย่าเพิ่งตายโอเค